สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมดไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอนราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนันนิจิคนที่คนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยนั่นเองครับผมนะวันนี้ครับแล้วอยู่กันใน ID ของทางบ้านนะครับก็คือทางฝั่งของ ID ของคุณอนุชานะครับผมนะที่เขาส่งมาให้นะครับหลังจากในคลิปที่แล้วเนี่ยเราตามหาตัวบอลนะครับผมนะว่าใครมีบ้างแต่ขอยืมรีวิวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มาแล้วเนาะก็ได้มาเป็น ID ที่ก็เรียกได้ว่า ID เทพเลยแหละนะครับผมนะโดยเทพยังไงบ้างคือตัวละครเนี่ยสุดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วตาลุกวาวมากๆคือทุกคนตรงนี้ทุกคนอยากให้ดูเนี่ย <laughs> คือเขาต้องเปิดเยอะขนาดไหนเขาถึงได้เจาะทักษะมาแบบ 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้น โอ้โหเขาเติมไปเยอะขนาดไหนเขาถึงได้ของเยอะขนาดนี้ อันนี้คือแบบโอ้โหยอมใจจริง ID นี้นะครับผมนะแล้วก็แน่นอนครับ ID นี้เขามีเกียร์ที่ค่อนข้างจะแน่นมากแล้วผมก็จัดทางฝั่งของบอลมาให้แล้วนี่เลยพรตันนะครับผมนะ <laughs> Hyper Max พรตันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเนาะอ่ะตัวบอลครับไม่มี buff หน้าป้อมนะครับผมแล้วก็มี buff หนึ่งที่เป็นอัตราการหลบหลีก 60% นะครับผมจะน้อยกว่าซุดในคลิปที่แล้ว 10% นะครับนะซุดมัน 70 เนาะแล้วก็มีอมตะ 3 วิด้วยนะครับผมนะพรของตัวบอลนะครับก็คือ ระหว่างการต่อสู้จะเพิ่มผลลัพธ์ด้านลบของทักษะอีก 4 วินะครับก็คือ skill โจมตีเขาจะนานขึ้นนะครับมีต้าน skill พลังโจมตีกายพลังชีวิตประมาณนี้นะครับผมนะเลือดก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมนะมาดูกันว่าใน stage จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราทดสอบเหมือนเดิมเลยก็คือไปสู้กับกัปปะ9ดาว max ของ ID 2 ผมเหมือนเดิมนะครับว่ามันจะหลบคีได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวไปลองดูกันเลย มาลองดู skill กันในด่านก่อนนะครับผมนะว่า skill เป็นยังไงเนาะอย่างที่บอกครับบอลเนี่ยมันไม่มี buff หน้าป้อมมันต้องเข้าตำแหน่งเนาะมันถึงจะ buff ถึงจะออก skill ประมาณนี้ เนาะนี่นะครับเรามีอมตะด้วยก็น่ารักนะครับนะสำหรับ meta สี่ขาตัวนี้นะครับเนาะคำพูดใหม่นะที่คอมเมนต์ทางช่องเขาคอมเมนต์มาเลยครับผมนะโอเคอันนี้คือเป็นบอลนะครับเขาจะใช้ skill จะโจมตีประมาณนี้ อ่ะแล้วก็แน่นอนครับบอลเนี่ยผมใส่ทางฝั่งของอัตราการหลบหลีกนะครับนะกับหลบ skill เนี่ยให้ค่อนข้างจะสูงมากทำให้สู้กับกัปปะเนี่ยบอลเนี่ยอาจจะยืนอยู่ได้นานหน่อยแต่ตัวอื่นอาจจะไม่นานเนาะเห็นไหม ผมใส่พวกหลบหลีกหลบ skill เนี่ยให้มันแบบเต็มที่เลยนะครับเพื่อไม่ให้กัปปะเนี่ยมันตีโดนบอลนะครับผมว่าแต่วันนี้เราจะลองทดสอบดูว่าโสมกับช้างนะครับจะโดนบอลเนี่ยอาจจะโดนกัปปะเนี่ยตีคิตายง่ายไหมนะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะไป ไปดูกันใน ID 2 ของเรานะครับผมนะไปดูเลยว่าจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับเนาะ9ดาว max เกียร์แบบเต็มที่อยู่แล้ว ID 2 เรา เดี๋ยวขอหาก่อน <laughs> ต้องมานั่งหา ID 2 นะครับนะเดี๋ยวขอแบบ stop คลิปดีกว่าไหม stop คลิป stop คลิปมันจะได้หาเจอเร็วๆไงstop คลิป อ่ะหาเจอแล้วนะครับนะอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาหน้าแรกอ่ะมาดูกันสิ จะให้ดูในเวอร์ชั่นแรกก่อนก็คือเวอร์ชั่นที่โดนกับปะคิก่อนว่าจะหายไปเร็วแค่ไหนเนาะโดยที่ไม่มีบอลนะเวอร์ชันแรกมาดูกันเลย มา เวอร์ชันแรกผมจะไม่ปล่อยบอลนะ อ่ะโอเครับคีกันได้กี่ครั้ง ประมาณ ครั้งหนึ่งสองครั้งประมาณนั้น อ่ะรับคีได้ประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งพวกนี้เนาะโอ้โหทีเดียว <laughs> ทีเดียวติดคีทีเดียวคือไปเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเจอ บอล buff ไปเนี่ยนะครับจะเก่งแค่ไหน มาเลยอีกรอบหนึ่งทีนี้เราจะปล่อยบอลไปด้วยเพื่อไป buff หลบหลีกให้สมกับตัวช้างนะครับเนาะ อ่ะปล่อยบอลไปก่อนเลย แล้วก็ บอลหลบหลีกปกติของเขา โห แต่ว่า บอล buff หน่อย นี่โอ้ยแต่ดูไม่ค่อยเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันดูไม่ค่อยเห็นผลเนาะเดี๋ยวนะ ขอให้บอลออกมานิดนึง บอลมันเข้าตำแหน่งช้าไปหน่อย ให้มัน buff หน่อยหนึ่งเอาบอลไปแล้วบอลวิ่งไปแล้ว <laughs> บอล ใจเย็นไอ้หนู บอล buff ไหมbuff แล้วฮะบอล buff แล้ว แต่มัน buff ไม่ค่อยเห็นไงมัน buff ไม่ค่อยถึงเนาะ บอลเองอ่ะมันหลบได้ด้วยเกียร์นะครับนะแต่ถ้าด้วย buff เนี่ย ผมว่าบอลมัน buff มันยังน้อยไปไหม buff หลบ skill อ่ะหลบหลีกของบอลมัน 60% ไงมันก็ยังน้อยอยู่ในความคิดผมอะนะ อ่ะลองกด auto ไป เราจะยังเห็นว่า buff มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก เฮ้ยเฮ้ยแต่บอลมืดยืนได้ เฮ้ยโสมยืนได้บอลมืดยืนได้เฮ้ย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 ไม่ธรรมดานี่นี่นี่ จังหวะไหมบอสมืดไม่โดนคีเลยนะ ปกติกับปะมันสเปซมันต้องตายมากกว่านี้มันต้องตายเยอะกว่านี้ไง อันนี้กลายเป็นว่า เฮ้ยมันก็ ดูมีผลนะ ก็ดูมีผลแต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลยฮะอ่ะไปตีอีกเราลองทดสอบแบบหลายๆตามาดูว่ามันจะเห็นผลดีแค่ไหนเราลองทดสอบแบบหลายๆตาเนาะ ไป ลองทดสอบหลายๆตา โสม buff หน่อยโสม buff ไปโอเค โอ้โหบอลเรายังไม่ได้ติด skill อะไรเลย อ่ะจังหวะนี้แหละ บอล buff หน่อยบอลเร็ว บอล buff หน่อย โดนขีปนาวุธ stun ก่อนอ่ะบอล buff หน่อยยืนนิดนึง อ่ะมาดูสิ กับปะกับ ช้างตายง่ายเปล่าไม่ใช่กับปะโสมกับช้างตายง่ายเปล่า อ่ะลองดูสิได้ buff ไป อันนี้คือ buff หลบหลีกแบบเต็มที่แล้วนะ เฮ้ยรอบนี้ดู พลาดเยอะไหม รอบเนาะรอบนี้ดูพลาดเยอะไหมผมว่าดูพลาดเยอะนะ รอบนี้ผมว่าดูพลาดเยอะ ปึ๊บอ่ะ เอาละบอล buff อ่ะบอล buff แล้วฮะ อันนี้มันออกมารุมมาตุ้มกันเยอะเกินไปไม่ค่อยเห็นอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ อีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับแล้วอันนี้มันดูแบบโถมกันเกินไปอีกรอบหนึ่ง อ่ะกับปะเริ่มสั่นคลอนแล้วเจอบอลไปกับปะเริ่มแบบสั่นคลอนแล้วปกติกับปะมันจะแบบมันจะเก่งกว่านี้นะ ปกติกับปะมันจะต้องคลิปแบบเปี้ยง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 อะไรเงี้ยแต่เจอบอลไปนี่คือกับปะก็ดูคีไม่ค่อยตายเหมือนกัน โสมยัดไปโอเค เอาบอลติด buff ไม่มีใครมารับ buff บอล เต็มที่ เต็มที่เลยพี่จ๋า <laughs> บอล buff หน่อยเร็วบอล buff ฟ้าผ่าเร็วโอ้โหยังไม่ทันได้ buff เลย โอ้โหโดนขีปนาวุธโดนอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเอาสายพลังสักตัวหนึ่งมาขวางหน่อยไหม ผมว่าอันนี้มันดูแบบอันนี้เกินไปอะเดี๋ยวเอาอะไรดีอะเอายอไหมยอมีฮิวเลือด 100% ต่อวีเนาะลองเดี๋ยวลองเอายอมาสู้นะครับนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนนิดนึงเดี๋ยวเอายอถอดจาก ทีมหลักของเขาออกมา ยอตัวนี้ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาใส่ตรงนี้เอาใส่แทนช้างก็ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ ยออยู่ไหนเอ่ยอันนี้ยอโอเคยอเลือดก็เต็มที่นะครับนะ น่าจะไม่ตายง่ายๆเราไม่เน้นตายครับในรอบนี้เราเน้นดูว่ามันหลบได้ดีแค่ไหนจะขึ้นพลาดเยอะแค่ไหนแค่นั้นนะครับเราที่เราต้องการจะดู เอามา โสมบัฟบายอ่ะยอวิ่งมาแล้ว โห ความรุนแรงของการบัฟไอของการคลิ เอาโหหมาน้อยออก skill buff หน่อยหมาน้อย หมาน้อย buff หน่อยเร็ว อ่ะ buff แล้วอ่ะดูสิพลาดขึ้นเยอะไหมขอดูการพลาดหน่อย มันก็พลาดเยอะอยู่นะ อ่ะตรงๆ มันก็พลาดเยอะอยู่นะ ตัวทางฝั่งของยอเนี่ยก็ เรียกได้ว่ายืนแบบขวางเลยอ่ะยอคือขวางเลย อ่ะเราลองปล่อยมาเรื่อยๆมาดูสิ buff เป็นยังไง buff เป็นยังไงขอดูหน่อย อ่ะให้พัดกลับมาฮะมาดูซิว่าเราจะวิ่งสวนกลับไปได้ไหมกับปะได้เปรียบครับกับปะอยู่หน้าป้อมตัวเอง อ่ะบอลครับ บอล buff บอล buff เฮ้ยก็ดูพลาดอยู่นะ มันก็ดูพลาดอยู่อะแต่บางทีมันก็พลาดไม่เยอะบางทีมันก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ย คือจริงๆมันแค่60มันก็เลยอาจจะตีโดนอยู่อะไรเงี้ยนะครับแต่ในกรณีที่มันอาจจะเป็นในร่างของแบบ9ดาวแม็กอะไรเงี้ยมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้สำหรับบอลอ่ะเดี๋ยวให้อีกเกมหนึ่งมาดูกัน แต่โดยพื้นฐานนะคิทุกคนดูเอาละกันพวกคลิปพวกอะไรเงี้ย โอ้โหมันมองไม่เห็นนะสิบอลมันบังยออยู่คือบอลเนี่ยมันหลบได้ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีเกียร์หลบหลีก 100% อยู่ มันก็เลยจะไม่โดน แต่ยอเนี่ย ยอไม่ติดเครื่องสุดท้ายนะสังเกตไหม ยอไม่ติดเครื่องสุดท้ายนะเห็นไหม บอลบัฟให้ยอแล้วยอก็ยืนค้างเลยเห็นไหม เออว่ะนี่ไง ชัดเจนแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยยอน่าจะตายไปแล้ว อ่ะโอ้ผิดขออีกรอบหนึ่ง แต่ว่าผมว่า ของตัวละครของบาวซุดผมว่าชัดกว่าเพราะว่าอันนั้นมันหลบ70ไงผมว่ามันดูมีความมีผลต่อ PVP มากกว่า มาใหม่ อ่ะเราจะให้โอ้โหยอเราตายไปแล้วอ่ะโอเคมายังโอเคมา ตานี้แหละมาดูซิพลาดเยอะแค่ไหนอะอ้าวยอฮะพลาดไหม กระปะโดนสตันอยู่เหรอ เอ๊ะ กระปะโดนสตันอยู่เหรอไม่ตี ปึ๊บอ่ะดูใหม่ ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะเอาเดนจิไหมเดี๋ยวนะ ยอมันมีสตันเหรอ อ๋อโสมมันมีสตันเว้ยอ่ะเดี๋ยวนะ เอามาอีกอ่ะเราทดสอบไปเรื่อยๆให้มันเห็นแบบให้มันชัดที่สุดนะครับนะบัฟแบบนี้ เดี๋ยวนะ โสมมันสตันกับปะได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองออกไปก่อน บอลมันมีสตันไหมอ่ะ บอลไม่มีเนาะบอลมีกระเด็นถอยหลังเฉยๆยอมีสตันไหม ยอนไม่มีสตันอ่ะเดี๋ยวลองเอาสายพลังตัวอื่นไปละกัน สายพลังตัวอื่นที่มันไม่มีโดดเหมือนตัว ของตัวโสม พลังนิดนึงโอเค เดนจิมันก็ กระโดดใช่ไหม แต่เดนจิมันไม่ได้กระเด็นถอยหลังไงเอามา เชบมาดูกันเอาตัวแบบเทพๆไปเลยปะ ทั้งยอทั้งตัว เดนจิไปเลย บับวิ่งเร็ว เอามาตานิดนึงอ่ะเข้าประจำที่ บอลบัฟเรียบร้อยฮะ เอามาดูสิ พลาด อ๋อก็ดูไม่ได้ช่วยเนาะ ใช่ไหม เมื่อกี้ buff ของอีตัว หมาเนี่ยมันก็อยู่นะ buff มันก็ติดหัวแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ไหวนะเอาจริงๆผมว่า buff หลบหลีก 60% ผมว่ามันน้อยไป ครับผมว่าถ้าสัก70เหมือนไอตัวซุดเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีผลกว่านี้ แต่อันนี้คือดูดิ ขนาดได้ตัวทางฝั่งของบอลบับเนี่ยมันก็ยังดูตีโดนคลิตายง่ายๆอยู่ อ่ะอันนี้คือเห็นชัดเจนเลยอันนี้คือชัดเจนครับว่า มันก็ไม่ได้หลบขนาดนั้น นะมันก็ไม่ได้หลบขนาดถึงขั้นว่าโอ้เทพเลยแบบแก้ทางกับปะได้ 100% อะไรเงี้ยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็มันก็มีในส่วนที่พลาดอยู่ แต่ยอกับตัว เดนจิก็ยังยื้อเหมือนเดิมนะครับนะกับปะก็ยังถาโถมอ่ะลองดูซิเกมนี้ใครจะชนะ กับปะซัด damage มาขนาดเนี้ยคลิขนาดเนี้ย บอลจะสามารถ buff หลบหลีกได้เยอะแค่ไหนโอ้โหดูดิ เอาดูดิเอาดูดิ เวลาเจอกับปะลมจริงๆแล้วมันก็ ตามสภาพนะจริงๆมันก็ตามสภาพจริงๆแต่ถามว่ามันมีผลไหม buff 60% ตรงนี้มีผลครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าโกงหรือโหดหรืออะไรมากมายนะครับ ไอ้ซุดน่ะมีผลกว่าเห็นผลชัดกว่าเลยซุดมัน 70% ไงแต่บอลเนี่ยมัน ก็ดูอ่อนกว่าเนาะตามค่าของ skill ของมัน เนี่ยเอาดิ ก็ติดเครื่องสุดท้ายกันทุกตัว ถึงจะได้รับ buff ของบอลแต่ก็ ไม่ได้หลบดีขนาดนั้น น่ะเห็นไหมตัวบอลเองก็ยังตายเลยบอลใส่หลบหลีก 100% ยังตายเลย บอล buff หน่อยไม่ทันได้ buff ตายก่อน เราลองยื้อไปเรื่อยๆดูสิ นี่ติด buff แล้วติด buff แล้วติด buff แล้วดูดินี่ขนาดติด buff นะเนี่ยนี่ติด buff นี่ติด buff ยังโดนตีตายเลย ถ้าโดนกับปะลุมถึงเยอะๆเนี่ยลมแบบลุมตีเยอะๆสุดท้ายก็อยู่ในสถานะเหมือนเดิมครับคิดว่าเนาะ ยังเหมือนเดิมอะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเทียบกับที่ไม่มีบอลดูสิ ลองเทียบกับที่ไม่มีบอลดู ว่าตัวเดนจิกับตัวแม่ยอเนี่ยเขาจะยื้อได้นานขนาดเมื่อกี้ไหมลองดู อันนี้คือเราลดจำนวน ranger ไปเพื่อให้ดูว่า มันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนเนาะ ถ้าครั้งนี้แบบ ป้อมแตกไปเลยเนี่ยก็แปลว่าบอลจะมีผลประมาณหนึ่ง แต่มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง เราปล่อยไปเลย อันนี้มัน9ดาว max เนาะมันก็จะปล่อยตัวเร็วเอาเราปล่อย auto ไปเลยครับ ดูสิ ต่อให้กับปะมันตีนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปเอาเปรียบมันมากเกินไป เอาไม่ทันแล้ว <laughs> พวกสายพลังเราสองตัวนี้มันเก่งเกินไปไงเอาเราพัดกลับไปได้ไหม ให้บอทมันสวนมาบอทสวนหน่อยสิบอท สวนหน่อย แล้วบอทก็ไม่สวนด้วยนะ โอเคเอาสวนมาบ้างอ่ะตีให้แตกครับเราให้โอกาสกับป่านิดนึง ให้มันตายให้หมดเสร็จทีนี้แหละเราจะปล่อยมาใหม่อีกรอบนึงดูสิ ไม่มีบอลคอยช่วยครับ ขออมตะหน่อยนึง ไม่มีบอลคอยช่วยนะครับสำหรับ2ตัวนี้มันจะยืนได้นานแค่ไหนไม่มีบอลคอยช่วยนะ ลองดูสิ สถานการณ์เดียวกันเลยครับมีบอลกับไม่มีบอล เก่งแค่ไหนน้ำแข็งหน่อยนึงเดี๋ยวมันมาตีป้อมเรา ประมาณนี้ เนี่ยหน้าป้อมตัวเองด้วยเนี่ยเอาสิ คลิ คลิคลิก็พลาดได้อยู่ก็คีได้อยู่เอาสิดูสิ โหแต่ติดเครื่องสุดท้ายแบบหลาเลย ปึ๊บปึ๊บต่างกันไหม ต่างกันจากตาเมื่อกี้ไหมเอาตัดสินกันเอาเองนะ <laughs> ต่างกันจากตาเมื่อกี้ไหม ดูสิ ผมว่าไม่ได้ต่างกันอะ เราใช้บอลไปเล่นผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันจากเมื่อกี้ใช้บอลเล่น ตัวสายพลังแล้ว2ตัวนี้มันก็ยังโดนขี้แตกเหมือนเดิม แต่ทำไมรอบนี้เหมือนจะชนะ <laughs> รอบนี้เหมือนจะชนะนะ <laughs> อ๋อโดนหยุดเวลาของยอไงก็เลยแบบ ปล่อยไม่ได้อะไรอย่างงี้โดนหยุดเวลาของยอโอเค อ่ะให้อีกตัวหนึ่งให้เดนจิเดี่ยวเลยมา เราให้เดนจิเดี่ยวเลย ทดสอบแบบหลายๆตาเลยครับทุกคนจะได้รู้ว่ามันเป็นเช่นไรนะครับเราเอาหยุดเวลาออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวนะพลัง hyper ไม้เปล่า อ่ะโอเค ประมาณนี้ดูสิ ถ้าแค่2ตัวนี้ล่ะ นานไหม ให้มันเท่าเทียมกันฝั่งตรงข้าม2ตัวแล้วก็2ตัวเหมือนกันนี่ เราเป็นเพิ่มได้ 1,000 บอทมันจะปล่อยได้เยอะหน่อย มาดูกัน ปล่อยไป auto ไปเลย ปล่อยไป บอลยังหลบหลีกเหมือนเดิมครับเพราะว่าใส่เกียร์หลบหลีกไว้เนาะ เดนจิได้ buff จากบอลไปแล้วก็โอ้โหหงายไปเลย <laughs> เดนจิได้ buff จากยอจากบอลนั่นน่ะ หงายไปเลย เอามาตานิดนึงอ่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดูสิฝั่งตรงข้ามมีแค่กับปะกับตัวบาทหลวงเนาะ เฮ้ยแต่ก็ดูดีขึ้นไหม ก็ดูดีขึ้นไหม ก็ดูดีขึ้นไหมเอาลองดูสิ ดีขึ้นปะ โอ้เริ่มกับปะเริ่มสู้ไม่ไหว เพราะว่าตัวเดนจิมันออกมาเยอะไป อ่ะจังหวะนี้เอาใหม่ อ่ะหน้าบ้านตัวเองเนี่ยเอาสิ คลิกคลิกคลิกอู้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 เนี่ย <laughs> ผมว่ามันไม่ค่อยมีผลอะในความคิดผมนะ buff มันแค่ 60% มันดูไม่ค่อยมีผลเลยแต่ถ้าเป็น 70-80 เนี่ยผมว่าน่าจะมีผลมากกว่านี้หวังว่าในอนาคตเนี่ยเกมน่าจะทำตัวละครที่แบบเฮ้ย สายพลัง buff หน้าป้อมแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกอยู่ที่ 70-80% เนี่ยผมว่าน่าจะแก้ทางกับปะได้ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยเราใช้เป็นทางฝั่งของไอตัว ซุดไปเนี่ยถ้าซุดด้วย buff คือกับปะตีไม่โดนเลยพลาดแบบรัวกว่านี้นะครับเนาะอันนี้คือก็เห็นได้ว่ามันไม่ค่อยได้ช่วย นะครับนะมันพูดตรงๆเลยคือมันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะครับแต่มันมีผลไหมมันมีแหละมันมีผลนะครับผมนะไม่มากก็น้อยแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนั้นถึงขั้นแบบเฮ้ยโกงถึงขั้นแบบเฮ้ยต้องทุกคนต้องเล่นนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะ อ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมแต่คลิปยาวไปมากกว่านี้นะครับนะ อ่ะทดสอบในวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ให้ดูกันแล้วว่าใช้ทางฝั่งของบอลไป buff นะครับผมนะบอลมันทำหน้าที่ของมันได้ดีแค่ไหนนะครับนะสำหรับ buff 60% หลบหลีกของเขานะครับผมนะถ้าใครคิดเห็นยังไงระหว่างคลิปนี้กับคลิปที่แล้วนะครับผมนะมันเป็นยังไงมันดีขึ้นมันไม่ดีขึ้นหรือมันยังไงนะครับผมนะเห็นผลไม่เห็นผลหรือ buff นี้ดีไม่ดีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะแต่ในความรู้สึกผมแล้วมันดู มันก็ดูธรรมดาสำหรับบอลอะบอลมันดูไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าเทียบ buff กันอะของตัวซุดเนี่ย buff มันดีกว่ามัน 70% มันก็เลยพลาดเยอะกว่านั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อให้ผมด้วยนะจ๊ะขอบคุณ ID จากทางบ้านด้วยสำหรับคุณเดี๋ยวนะลืมชื่อ <laughs> ID ของคุณ อนุชานะครับผมนะของคุณอนุชานะครับผมแล้วก็ ขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งมาให้หัว ID ระดับตำนานเหมือนกันนะครับ Master 1สุดขนาดนี้นะครับผมนะเกียร์ก็คือสุดมากขอบคุณที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ